はい、第41回の TNQA について25名の皆様が表彰されました。とても会社として嬉しく思っています。また10年の表彰を受けた方が3名もいらっしゃったこと、これもとても嬉しく思っています。10年のように長い期間でしっかり成果を残してくださったおかげで、会社自体が成長してきてくれています。とても嬉しく思ってますし、引き続き頑張っていただきたいというふうに思っています。また、今日はですね、損保さんが残念ながら会社に来れませんでした。至急の用事がありまして来れませんでしたけれども、損保さんもきっとここにいたかったと思っています。皆様をしっかり損保さんと共に励ましながら、会社と一緒に成長させたいと思っていますので、頑張っていきましょう。よろしくお願いします。
สวัสดีครับ ผมชื่อไอซ์กุลวัฒน์จันทศิรินะครับ ปีนี้มารับรางวัล TNQA หรือตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติ ก็ครั้งนี้เป็นปีที่ 13 ติดต่อกันแล้วนะครับ ยาวนานที่สุดของโตเกียวมารีนของเรานะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ พลังตัวแทนของโตเกียวมารีนทุกคนนะครับ ในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานนะครับ เพื่อติด ตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติให้กับโตเกียวมารีนนะครับ ต้องบอกว่าผลของการอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับ ถ้าโตเกียวมารีนไม่ได้ มีองค์ประกอบครบถ้วนแบบนี้นะครับ เราก็คงยากที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้โอกาสที่อยู่ในบริษัทที่ มีองค์ประกอบทุกอย่างครบนะครับ อย่าพลาดกับรางวัล TNQA นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พิมพ์จันหาลือชาญผู้จัดการภาคค่ะ ทีมงานวานาโปรเกรสผอ.ขจรศักดิ์มณีอินนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 10 ค่ะ ที่ได้มีโอกาสรับรางวัลตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาติ เรียกว่าเป็น 10 ปีต่อเนื่องค่ะ ในคุณวุฒินี้ ถามว่าคุณวุฒินี้สำคัญอย่างไร ต้องบอกว่าในธุรกิจประกันชีวิตให้ความสำคัญกับคนทำงานที่เห็นความสำคัญของคุณภาพการทำงานของการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็แนะนำลูกค้าบริการลูกค้าอย่างดีนะคะ เชื่อมั่นค่ะว่าในผืนดินโตเกียวมารีนแห่งนี้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีมากมายให้กับทุกท่านที่จะได้ มีโอกาสได้ไปบอกลูกค้าของเรานะคะ เมล็ดพันธุ์ที่ดีตกในดินที่ดีก็จะเกิดผลมาก ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่จะได้มีโอกาสขึ้นรับรางวัลตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะณฐามนเดชาวิชิตเลิศนะคะ วันนี้ได้มาร่วมงานรับรางวัลตัวแทนคุณภาพดีเด่นแห่งชาตินะคะ เป็นครั้งที่ 10 ค่ะที่ได้รับรางวัล ต้องขอขอบคุณบริษัทโตเกียวมารีนและก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ กับตัวแทนอย่างดิฉันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือบริษัทต้องเป็นบริษัทที่ดีผลิตภัณฑ์ของเราต้องดี และขอบคุณสำหรับสตาฟทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจารินีพรหมธาดานะคะ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ ปีนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนำมาซึ่งความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าบ่งบอกถึงรางวัลที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นคนคุณภาพค่ะ และเชื่อว่ารางวัลนี้เพื่อนๆทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ และต้องขอบคุณบริษัทโตเกียวมารีนที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด บริษัทดี บริษัทเด่นก็นำพาส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาฟนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้านะคะที่ให้ความไว้วางใจให้กับเรานะคะโตเกียวมารีนได้ดูแล และสัญญาค่ะว่าจะเป็นตัวแทนคุณภาพ เป็นตัวแทนที่ดีของคุณลูกค้าตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ